เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการ เป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการ วัชรินทร์ คันธชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวค่ะดิฉันวัชรินทร์ คณชามานั่งอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาโดยประมาณของทุกเช้าวันพุธนะคะเรื่องราวเรื่องเล่าในวันนี้ที่หยิบมาฝากกันเป็นเรื่องของการ เชิญชวนคนรุ่นใหม่เนี่ยมาร่วมประกวดออกแบบศิลปะเพื่อปกป้องโอโซนนะคะ เนื่องในวันโอโซนโลกเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยสหประชาชาติโดยโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนปแล้วก็องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกก็ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดตัวโครงการประกวดออกแบบศิลปะเพื่อปกป้องชั้นโอโซนและสภาพภูมิอากาศระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะโดยแบ่งการประกวดออกเป็นสามประเภทก็คือประเภทภาพถ่ายประเภทภาพวาดแล้วก็กราฟิกดีไซน์ค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อที่การประกวดครั้งนี้จะเป็นการเตือนชาวโลกให้ตระหนักถึงปัญหาชั้นโอโซนในบรรยากาศที่ถูกทำลายค่ะแล้วก็มีภัยร้อนที่จะนำไปสู่วิกฤตสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากการใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะก็เชิญชวนให้ นักศึกษาประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษาส่งผลงานออกแบบศิลปะซึ่งเปิดรับสมัครผู้สนใจส่งได้มาตั้งแต่กลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าเลยโดยมีบุคคลชั้นนำจากสหประชาชาติและเยาวชนรุ่นใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาร่วมงานเปิดตัวโครงการนี้ด้วยทางด้านนางเมกุมิเซกิเลขาธิการสำนักงานโอโซนโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติก็บอกว่านานาประเทศได้ร่วมฉลองความสำเร็จของพิธีสารมอนทรีออลในวันโอโซนโลกซึ่งตรงกับวันที่สิบหกกันยายนของทุกปีค่ะตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่ผ่านมาพิธีสารมอนทรีออลเนี่ยได้เลิกการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีการใช้เหลืออยู่ ในการใช้ที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นการใช้สารจำพวก เอช ซี เอฟ ซี ซึ่งมีปริมาณการใช้ทั่วโลกเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ตันเท่านั้นส่งผลให้เกิดการฟื้นฟูของชั้นโอโซนซึ่งคาดการณ์ว่าหลุมโอโซนที่ทวีปแอนตาร์กติกาที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยทั้งเหนือและใต้ละลายเร็วเนี่ยก็จะกลับมามีสภาพดังเดิมในอีกสี่สิบปีข้างหน้าอยู่ให้ถึงนะคุณผู้ฟังอีกสี่สิบปีข้างหน้าโอโซนของโลกจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะทางด้านนายเจมส์ เอส เคอร์ลินหัวหน้าฝ่าย Ozone Action โครงการสิ่งแวดล้อมสหประชาชาติหรือ ยูเนป เนี่ยเขาบอกว่า คำว่า Ozone to Climate สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างโอโซนและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในด้านต่างๆอย่างเช่นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบริหารจัดการนะคะโดยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของบทบาทหน้าที่ในของภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกแล้วก็ภาคประชาชนในการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทางเลือกที่ปลอดภัยเพื่อที่จะบรรลุสองเป้าหมายพร้อมกันก็คือทั้งการรักษาโอโซนในบรรยากาศแล้วก็การรักษาสภาพภูมิอากาศโลกที่มนุษย์ทุกคนต้องอยู่ร่วมกันการตัดสินใจของผู้บริโภคจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตลาด Ozone to Climate นะคะดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่หลายประเทศในภูมิภาคจะร่วมกันส่งผลงาน มาร่วมประกวดออกแบบศิลปะเพื่อปกป้องชั้นโอโซนแล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นความท้าทายมันเป็นประเด็นที่ย้อนแย้งกันอยู่ในช่วงนี้นิดนึงนะคุณผู้ฟังฟังดีๆนะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็นว่าการเติบโตของธุรกิจ Delivery สั่งของไปทานที่บ้านเนี่ยจะเยอะมากนี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดขยะนะ เป็นจุดที่ทำให้เกิดขยะ ถ้าคุณหรือใครก็ได้ในโลกนี้สามารถที่จะคิดบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ในช่วงวิกฤตนี้ คุณจะได้โอกาสเติบโตแบบเรียกว่า ยิ่งกว่าสตาร์ทอัพอีกอันนี้เป็นจุดจุดคิดนะถ้าเกิดคุณคุณอยู่ในวงการของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ อาจจะใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่หรือใช้แล้วย่อยสลายได้ในธรรมชาติเนี่ย คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกจับตานะ มาดูทางด้านนางริกะโยโรสึนะคะหัวหน้าสำนักงานองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติสำนักกรุงสำนักงานกรุงเทพก็บอกว่ากิจกรรมการประกวดออกแบบศิลปะเรื่องการป้องกันชั้นโอโซนและสภาพอากาศระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกถือเป็นโอกาสดีในการสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับสันติภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนได้เรียนรู้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์คิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้ทักษะการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่โดยยูเนสโกเนี่ยจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การประกวดนี้ผ่านทางเครือข่ายของหน่วยงานในภูมิภาคด้วย ทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักริดสุทธากรนะคะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้พูดถึงบทบาทของสถาบันการศึกษาในการส่งเสริมเยาวชนให้ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชั้นโอโซนแล้วก็สภาวะภูมิอากาศว่าจากข้อมูลสภาพอากาศทั่วโลกในช่วงหลายสิบปีเนี่ยทาง บี บี ซี เขาก็ได้นำมาวิเคราะห์พบว่า โลกในวันนี้ในปีนี้เนี่ยมีวันที่อุณหภูมิสูงจัดเกินห้าสิบองศาเซลเซียสเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า ของเมื่อสี่สิบปีก่อนโดยเดิมเนี่ย ของช่วงเดิมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันเก้า มีวันที่อากาศร้อนเกินห้าสิบองศาอยู่ สิบสี่ วันต่อปี แต่ในระหว่างตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาจนถึงปี สองพันสิบเก้า มีวันที่มีอากาศร้อนเกิน ห้าสิบ องศา ถึง ยี่สิบหก วันต่อปี ปัจจุบันจะเห็นว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภัยธรรมชาติเนี่ยก็จะมีความรุนแรงแล้วก็มีความถี่ในการในการเกิดขึ้นซ้ำบ่อยๆ อย่างเช่นแผ่นดินแผ่นดินไหว น้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟป่า คลื่นความร้อน ซึ่งไม่เพียงเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตด้วย โดยเฉพาะคลื่นความร้อนเนี่ยยังก่อปัญหาตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน อาคารบ้านเรือน เอ่อ บ้านเรือน ถนนระบบไฟฟ้าเป็นต้น ในทางด้านภาคการศึกษาเนี่ยมีส่วนสำคัญในการช่วยกันเผยแพร่ความรู้ เปิดโลกทัศน์ให้กับเยาวชนตั้งแต่ระดับประถม มัธยมจนถึงคนรุ่นใหม่ในระดับอุดมศึกษา ซึ่งเป็นพลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ได้เข้าใจถึงสาเหตุของปัญหาและการมีส่วนร่วมที่จะแก้ไขปัญหาโอโซน ชั้นโอโซนนะคะ รวมทั้งย้ำว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกมีผลกระทบถึงเราทุกคนไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะที่ผ่านมาคณะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีบทบาทในการส่งเสริมวิจัยพัฒนา แล้วก็งานกิจกรรมเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่า อี เอส อาร์ โดยมุ่งด้านสุขภาวะ และก็สิ่งแวดล้อมโลกเป็นหนึ่งประเด็นหลักๆนะคะ สำหรับทีมแล้วก็ประเภทของการจัดประกวด ในครั้งนี้เนี่ยก็ เชื่อมโยงกับธีมของวันโอโซนโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ว่าด้วยเรื่องของ Montreal Protocol Keeping Us Our Food and Vaccine Cool นะคะ ซึ่งเชื่อมโยงกับความสำเร็จปฏิบัติการและก็ประโยชน์ที่ได้รับจากพิธีสารมอนทรีออลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่างที่บอกไปว่าการประกวดมี สาม ประเภทก็คือภาพถ่าย เป็นภาพถ่ายจากกล้อง ซึ่งไม่มีการตกแต่งภาพมากนัก แล้วก็ประเภทภาพวาดหรือ drawing วาดมือ หรือระบายสีเป็นงานหัตถกรรม สอง มิติ หรือวาดด้วยดิจิทัลก็ได้ ประเภทสุดท้ายก็คือ graphic design ทั้งนี้ สามารถสมัครเป็นบุคคลหรือเป็นทีมก็ได้โดยมี สอง กลุ่มอายุก็คือ กลุ่มเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี นับถึงวันที่ สิบหก กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็กลุ่มทั่วไปอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปก็คือเปิดให้ทุกคนแสดงความคิดสร้างสรรค์อย่างหลากหลายเลยนะคะ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดการสมัครแล้วก็การประกวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอโซน ทู ไคลเมท ดอท โอ อาร์ จี สามารถเข้าไปดูได้นะ อีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึงจะทันไหมนอ ไม่น่าทันนะ เดี๋ยวพักครู่เดียว <laughs> พักครู่เดียวค่ะ กลับมาเรื่องเล่าจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลดิฉันวัชรินทร์ คณชาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ ในช่วงที่สองเรื่องราวจากต่างประเทศก็มีความเกี่ยวพันกับไทยนิดๆนะเพราะว่าเราก็อยู่ในอาเซียนเป็นเรื่องของการเปิดตัวแพลตฟอร์มการค้าเทคโนโลยีระหว่างจีนแล้วก็อาเซียนนะคะเป็นการเปิดตัวจากการประชุมความร่วมมือด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีและและนวัตกรรมจีนอาเซียน แคท ครั้งที่เก้า ก็ เปิดตัวภายใต้หัวข้อการประชุมหลักก็คือพัฒนานวัตกรรมเพื่อโอกาสการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่ออนาคตนะคะการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นที่นครหนานหนิงประเทศจีนค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถือเป็นปีที่ครบรอบ สามสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนและอาเซียนนะคะซึ่งเป็นปีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนและความร่วมมือระหว่างกันในด้านความร่วมมือของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นนับตั้งแต่ก่อตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีจีนฮะ จีนอาเซียนเมื่อ แปด ปีที่แล้วก็ได้จัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ครอบคลุมสถาบันและก็องค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งในจีนเองแล้วก็ในประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยนะคะการประชุมแคทครั้งที่เก้าเนี่ยก็มีส่วนทำให้เกิดความร่วมมือทางด้านนวัตกรรมที่สำคัญอีกหลายประการค่ะ ทั้งในการประชุมยังไม่ ทั้งในที่ประชุมยังได้เปิดตัวแพลตฟอร์มการค้าเทคโนโลยีจีนอาเซียน แล้วก็เวทีนวัตกรรมสำหรับบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจีนอาเซียนด้วย โดยแพลตฟอร์มการค้าเทคโนโลยีจีนอาเซียนเนี่ยสามารถทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้อย่างแม่นยำระดับระหว่างภูมิภาคสาขาและสถาบันทั้งในจีนแล้วก็ในประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยนับเป็นการเปิดตัวท่าเรือข้อมูลอย่างเป็นทางการของทรัพยากรนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนและอาเซียนครั้งแรกนะคะส่วนเวทีนวัตกรรมสำหรับบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจีนอาเซียนก็จะเน้นบริการด้านต่างๆสำหรับบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอาเซียนอย่างเช่นการให้คำปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงเป็นพื้นที่เจรจาความร่วมมือในโครงการต่างๆอบรมผู้ประกอบการรายใหม่และก็อื่นๆการเปิดตัวแพลตฟอร์มดังกล่าวเนี่ยนับเป็นก้าวสำคัญในการให้บริการบุคลากรระหว่างประเทศแบบครบวงจรของจีนสำหรับแลกเปลี่ยนนวัตกรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ผู้มีความสามารถในอาเซียนให้แลกเปลี่ยนกันนะคะเป็นที่ทราบกันว่าในด้านการสร้างห้องปฏิบัติการร่วมกันเนี่ยจีนแล้วก็ประเทศที่เกี่ยวข้องก็ได้ริเริ่มก่อสร้างแพลตฟอร์มห้องปฏิบัติการร่วมระดับชาติแบบทวิภาคีไปแล้วไปแล้วนะคะได้สร้างไปแล้วเนี่ย สิบแห่งรวมทั้งห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพระหว่างจีนอินโดนีเซียและห้องปฏิบัติการร่วมในด้านพลังงานใหม่และพลังงานทดแทนระหว่างลาวนะคะมีจีนกับลาวเพื่อสนับสนุนการก่อตั้งความสัมพันธ์ความร่วมมือในระยะยาวและความมั่นคงระหว่างสถาบันวิจัยของทั้งสองฝ่าย สำหรับด้านความร่วมมือในเรื่องของอุทยานวิทยาศาสตร์รวมถึงด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและการเป็นผู้ประกอบการ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเนี่ยก็ริเริ่มความร่วมมือและการปรึกษาหารือเกี่ยวกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับประเทศในอาเซียนหลายประเทศในนั้นมีไทยด้วยก็คือมีไทยฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซีย อย่างไรก็ตามก็มีกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนโยบายของอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเจรจาทางธุรกิจและการเยี่ยมเยียนแลกเปลี่ยนของบุคลากรทางด้านการจัดการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อร่วมกันสนับสนุนผู้ประกอบการ ระหว่างกันนะคะนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะถ้าคุณผู้ฟังได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวระหว่าง ระหว่างประเทศที่น่าสนใจทีเดียว ทางด้านสหรัฐก็มีความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารกับออสเตรเลียฝรั่งเศสก็มีความเคลื่อนไหวกับทางสหรัฐ มีความเคลื่อนไหวกับจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ มองดูภาพรวมของการเคลื่อนไหวทั้งภาคเศรษฐกิจการเมืองแล้วคุณจะมองเห็นว่าเราควรจะอยู่ข้อต่อไหน หมายถึงเรานี่คือประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเรียนให้รู้ดูให้มากแล้วคุณจะรู้ว่าโลกหมุนไปทางไหนนะ ไปอยู่อีกเรื่องนึงจีนเขาออกมาบอกแล้วนะว่า เขาฉีดวัคซีนให้ประชากรเขาเนี่ยครบโดสคือหนึ่งคนเนี่ยฉีดครบโดสไปแล้วเนี่ย ประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนนะคะนายหมี่เฟิงโฆษกคณะกรรมการกรรมาธิการสุขภาพแห่งชาติก็ได้แถลงว่าจีนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว สองจุดหนึ่งหก พันล้านโดสทั่วประเทศนะคะสามารถควบคุมการระบาดในประเทศส่วนใหญ่ไว้ได้แล้วขณะนี้กำลังเร่งมือฉีดวัคซีนให้กับประชากรส่วนใหญ่ในช่วงที่เกิดการระบาดรอบใหม่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ของปลายเดือนที่ผ่านมานะคะคณะกรรมาธิการสุขภาพแห่งชาติก็แถลงว่าประชากรราว แปดร้อยเก้าสิบ ล้านคนเนี่ยฉีดวัคซีนครบโดสแล้วโดยฉีดไป สองพัน ล้านโดสรัฐบาลจีนไม่ได้ประกาศเป้าหมายการฉีดวัคซีนต่อสาธารณะนะคะแต่ว่านายจงหนานชางนักไวรัสวิทยาเบอร์หนึ่งของประเทศก็บอกตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมว่าเป็นไปได้ว่าจีนจะฉีดวัคซีนให้ประชากรได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ปัจจุบันจีนกำลัง สู้รบปรบมือกับการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่มณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ถึงขณะนี้ก็มีประชากรติดเชื้อแล้วเกือบ สองร้อย คนในสามเมืองหลายคนเป็นเด็กนักเรียนค่ะคลัสเตอร์ฝูเจี้ยนเนี่ยเป็นการกลับมาระบาดครั้งใหม่ครั้งใหญ่สุดในรอบไม่กี่สัปดาห์ของประเทศจีนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ ให้ข่าวว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ ติดเท่าไหร่ต่อวันหรือเปล่านะแต่เท่าที่สังเกตและจับตาดูเนี่ยรายเขาเรียกว่าอะไรจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจีนเนี่ยขึ้นมาน้อยมากนะขึ้นมาน้อยมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่ที่เขาสร้างเนี่ยมันได้ผลจริงหรือรัฐบาลเขาไม่ได้ให้ตัวเลขที่แท้จริงก็ไม่แน่ใจนะอ่าไปดูข่าวอีกข่าวนึงน่าสนใจ ถ้าคุณผู้ฟังติดตามเรื่องสถานการณ์โลกเนี่ย โลกนะลอโอลอลิงนะโลกเนี่ยคุณผู้ฟังจะเห็นเรื่องของตาลีบัน รัฐบาลตาลีบันในอัฟกานิสถานนะ เขาก็ตั้งรัฐบาลได้ไวมากเลยแต่มีเรื่องนึงคุณผู้ฟังฟังแล้วต้องอมยิ้มนะเขาบอกว่าตาลีบันเนี่ยสนับสนุนมวยไทย ประกาศทุ่มงบพัฒนาวงการมวยไทยในตาลีบัน เอาไปฟังดูว่ายังไงนะ เอ่อในตาลีบันเนี่ยมีการจัดนิทรรศการศิลปะการต่อสู้ครั้งแรก ถูกจัดขึ้นที่กรุงคาบูเมืองหลวงอัฟกานิสถานเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานับตั้งแต่กลุ่มตาลิบันเข้ายึดครองอำนาจการปกครองตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะสมัยที่กลุ่มตาลิบันปกครองอัฟกานิสถานครั้งแรกในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยพวกเขาเคยสั่งห้ามการแข่งขันกีฬาหลายประเภทหลายครั้งแต่ครั้งนี้บาชีรุซุมไซ รักษาการประธานฝ่ายกีฬาของตาลิบัน ไวมากเลยนะเขาทำงานไวมากตั้งรัฐบาลตั้งรัฐบาลแค่เดือนเดียวเนี่ย รักษาการประธานฝ่ายกีฬาของเขาเนี่ยทำงานเลยนะคะ โดยได้จัดนิทรรศการศิลปะการต่อสู้เนี่ยเขาก็ได้กล่าว ในในวันที่เขาจัดงานเนี่ยว่าได้สนับสนุนให้เด็กหนุ่มชาวอัฟกัน สร้างความภูมิใจให้กับประเทศด้วยการเล่นกีฬานะคะเขาบอกว่าพวกมูจาฮิดีนของรัฐบาลรัฐอิสลามอัฟกานิสถานพร้อมด้วยปืนได้ พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นวีรบุรุษแล้วเขาก็หวังว่านักกีฬาเหล่านี้เนี่ยจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาเป็นววีรบุรุษเช่นกันแต่เป็นในสนามกีฬาและสัญญาว่ารัฐบาลจะให้งบประมาณสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะเขาได้พูดว่าอย่างมวยไทยเนี่ยถือเป็นกีฬาประจำชาติและศิลปะการต่อสู้ทางวัฒนธรรมของไทยที่ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนในรูปแบบของการต่อสู้ระยะประชิดที่ใช้ส่วนต่างๆทั้งร่างกายเป็นอาวุธเป็นที่นิยมอย่างมากในอัฟกานิสถาน เราเพิ่งรู้นะมวยไทยเนี่ยได้รับความนิยมมากในอัฟกานิสถานและก็นักชกมวยไทยชาวอัฟกันเนี่ยก็สามารถทำได้ถึงสามเหรียญทองในการแข่งขันที่จัดโดยสหพันธ์มวยไทยอุซเบกิสถานเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะผู้เข้าร่วมงานในในนิทรรศการรายหนึ่งบอกว่าจะฝึกมวยไทยให้มากขึ้นค่ะเพื่อที่จะใช้ลงแข่งในระดับระหว่างประเทศเพื่อนำธงอัฟกานิสถานไปอวดในต่างประเทศและเขาดีใจค่ะที่รัฐบาลใหม่ไม่ได้ห้ามเรื่องการ เล่นกีฬา ขณะนี้เนี่ยขณะที่เจ้าหน้าที่การกีฬาก็บอกว่าข่าวดีตอนนี้คือมวยไทยได้เข้าไปเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วและพวกเขาก็กำลังเตรียมตัวสำหรับโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ การที่พวกเขาทำได้ดีในเรื่องของมวยไทยอาชีพในทั่วโลกก็หวังว่าเขาจะมีแมตช์ดีๆในอนาคตนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะฟังแล้วยิ้มนะเพราะฉะนั้นในความเป็นไทยเราต้องภาคภูมิใจในศิลปะป้องกันตัวของเรานะเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยเขาดูศิลปะการ เขาเรียกว่าศิลปะมวยไทยแล้วเขารู้สึกว่าโอ้อย่างเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตพัทยาหรือทางใต้เนี่ยเขามีเขาเรียกว่า boxing ทุกที่เลยนะมีสนามมวยทุกที่เลยนะนั่นเพราะว่าเป็นกีฬาที่เขาชื่นชอบและ มองว่าเป็นกีฬาที่ให้ประโยชน์สำหรับผู้ที่เล่นนะหมดเวลาสำหรับเป็นเรื่องเป็นราวสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์ คณชาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี